สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น เช้าวันที่ เช้าวันที่สามนะครับ เช้าวันที่สาม เดือนมิถุนายนสองห้าหกห้า ก็วันนี้มาพาเพื่อนๆทุกท่านมาเยี่ยมชมสวนอีกครั้งนะครับผม หลังจากที่ห่างหายไปนาน ตรงนี้เป็นในส่วนของแปลงเพาะกล้าไม้นะครับ เดี๋ยว วันนี้จะเอากล้าไม้ขึ้นรถ เพื่อที่จะไปปลูกแปลงที่สองนะครับ ที่สกลนคร นะครับ ต้นกล้วย เดี๋ยวจะพาเที่ยวชมในสวนนะครับ ตามกันมาเลยนะครับผม โอ้ อะไรเต็มหน้าเลย โอ้ไผ่ตัวนี้ไผ่ตรงดำนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่ตรงดำ เอ่อยังไม่แตกหน่อ ตัวนี้เป็นไผ่ตรงดำนะครับ เดี๋ยวมาดูไผ่น่านไอ้ไผ่ยักษ์ ไผ่ยักษ์พบพระ ไผ่ยักษ์พบพระก็ยังไม่แตกหน่อ เดี๋ยวเตือนด้วยนะ ต้นผักหวานเดี๋ยวไปปลูกด้วย ผักหวานป่า เดี๋ยวมาดูกิ่งของไผ่ยักษ์ ไผ่ยักษ์น่านไอ้ไผ่ยักษ์พบพระ ก็จะมีที่ให้ตอนอยู่หนึ่ง สอง สามกิ่ง ตอนสามกิ่งนะครับ สี่ ห้า ตอนห้ากิ่งพอหกกิ่ง ตัวนี้กำลังออกราก เขาเรียกออกรากอากาศแล้ว นะครับ ตรงนี้น่าจะตอนง่ายอยู่ นี่ โอ้ ได้คงได้เยอะอยู่ มีรากอากาศแล้ว ครับ เดี๋ยวพามาชม ต้น ต้นนี้ต้นจามจุรีนะครับ ต้นนี้เกิดเอง เอาปุ๋ยเอาฝุ่นที่มีเม็ดจามจุรีมาแล้วก็เกิดเอง ตัวนี้อะโวคาโดนะครับ อะโวคาโด ปลูกอะโวคาโดที่ทุ่งกุลาร้องไห้ นะครับ ต้นอะโวคาโด สูงประมาณสี่เมตรได้นะครับ สี่ห้าเมตร มาลุ้นดูว่าปีหน้าจะติดลูกหรือเปล่า มะนาวก็ ลูกดกมากเลยนะครับ มะนาว มะนาวกำลัง ออกลูกเยอะเลยนะครับ ต้นนี้ก็เป็นอะโวคาโดอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาชมแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับคลิปนี้ ต้นนี้เป็นมะเดื่อ ต้นมะเดื่อนะครับ ต้นนี้นี่มะเดื่อ เป็นพืชที่ เอ่อ น่าอนุรักษ์อีกต้นหนึ่งนะครับ มะเดื่อ แล้วก็เดี๋ยวพามาดู ต้นสตอนะครับนี่ นู่นนะครับสตอสองต้นนะครับ สองต้นขึ้นสูง หกเจ็ด เมตรได้นะครับ สตอ ข้างหน้าก็เป็นอะโวคาโดอีกต้นหนึ่งนะครับ อะโวคาโด แล้วก็มีต้นต้นตาเสือนะครับต้นนี้ นะครับต้นตาเสือ ไม้จากเขาใหญ่ ก็ปลูกผสมผสานนะครับผม แล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกอะไรชะมวงนะครับที่ตอนกิ่งไว้เนี่ยชะมวง แต่ว่ายังไม่ออกรากนะครับ คงไม่มีรากแล้ว ตัวนี้ก็เป็นสตออีกต้นหนึ่งนี่สตอ ข้างล่างก็มีไม้ป่าเยอะเลยนะครับเดี๋ยวจะเก็บ เก็บไปปลูกที่สกลนครให้หมด นะครับต้นตาเสือ ต้นตาเสือ ระวังมดแดงนะ มะนาวนะครับมะนาวแป้นนี่ มะนาวแป้นตอนแล้วตอนอีกนะครับมะนาวแป้นเนี่ย ตอนแล้วตอนอีก ดูกล้วยขึ้นโคนแล้ว กล้วยตายแล้ว ระวังมดนะมดเยอะนี่อะโวคาโดอีกต้นหนึ่งนะครับ ระวังมดเดินเร็วๆนี่อะโวคาโดอีกต้นหนึ่งนะครับสวยงาม แล้วก็มี โอ้หลายอย่างนะครับ ตัวนี้นี่เดี๋ยวเป้าหมายหลักต่อไปตอน หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเอาให้เอาให้ทุกกิ่งเลย ตอน นี่ต้นแดงก็สวยนะครับต้นแดงต้นนี้นี่ไม้แดง คู่กับประดู่ ประดู่เดี๋ยวดูก่อนประดู่ประดู่ครับประดู่เกิดจากถุงเลยนะครับ เกิดจากถุงเลยเนี่ย เนี่ยเกิดจากถุงเลยนะครับ ออกมาจากถุงเลย ชมพู่น้ำดอกไม้ เอ้ยไม่ใช่ชมพู่มะเหมี่ยวต้นนู้น ชมพู่มะเหมี่ยว นะครับ ตัวนี้คำหมอกหลวงนะครับเนี่ย คำหมอกหลวงหรือต้นผ่าด้าม มีกล้วยนะครับ ตัวนี้มะเฟืองตอน มะเฟืองตอนมา นี่ไงไม่มีใครมาเอาออกอีก แสดงว่าแม่แกยังไม่ได้มาเข้าสวน ก็เหมือนมันอยากโตมากเลยครับส้มโอต้นนี้ ส้มโอต้นนี้อยากจะโตมาก ดงดงนู้นอีกดงหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเส้นทางมาเรามาเส้นนี้ เรามาเส้นนี้ ก็มะม่วงก็เยอะนะครับมะม่วงเป็นมะม่วงมะม่วงอ่ามะม่วงพื้นบ้านนะครับ ข้างหน้าต้นนี้ก็เป็นต้นพะยูง นี่ครับพะยูง พะยูงก็เอ็นเอียงแล้ว ก็หวังว่าคงไม่ล้มนะครับปีนี้ ตัวนี้เป็นกฐินนรงค์ นี่กฐินนรงค์ครับเก็บไว้ใช้เนื้อไม้ นี่ครับเป็นดงแล้วนะครับ นี่ดงเขาเรียกดง นี่ครับต้นงิ้ว ปลูกมา อ่ากี่ปีนะสามปี สามปีต้นงิ้วสามปีนะ ใครจะอบก็มาอบนะครับผม ใครอยากจะอบก็อบ นี่ครับข้างล่างก็จะมี ต้นต้นกล้าพยุงเดี๋ยวมันก็จะโตเป็นต้นใหม่ขึ้นมา ต้นนี้เราไม่ได้ปลูกนะครับต้นนี้มาเอง มาจากไหนไม่รู้เนี่ยกล้าพยุงเยอะเลยนะครับข้างล่าง และนี่มันป่าที่เรามาโยนไว้ให้มันเกิดเอง มันอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ต้นนี้ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ทายสิอะไร กระท้อนต้นกระท้อน มีหลุมต้นนี้ต้นหนึ่งเออกระท้อนมันจะเป็นเป็นระยะนะหนึ่งสองสามมันจะปลูกเป็นระยะ แล้วก็มาต้นนี้ ต้นนี้ต้น ต้นนี้ต้นยางนา ต้นยางนา ต้นยางนาคู่กับสุพรรณิกานี่ครับต้นสุพรรณิกาที่เป็นไม้ดอกเหลืองๆต้นไม้ประจำจังหวัดนครนายกนะครับใหญ่โตมโหฬารมาก สำหรับต้นนี้ ก็พยุงเยอะแยะเลยนะครับพยุง นี่พยุง พยุงแล้วก็ พยุงต้นนี้แล้วก็ประดู่ต้นนั้น มะม่วง มะม่วงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสน่าจะเป็นปีหน้าต้องมาขุดออก ต้องมาขุดล้อมออกแล้ว เพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มไม้ แล้วก็ต้น ต้นอันนี้ก็จะปล่อยให้เป็นธรรมชาติไป ต้นไอ้อะไรนะ กระท้อน สายพันธุ์สายพันธุ์วังตะไคร้ นี่ครับ พยุงเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยต้นพยุงทั้งนั้นเลย เงินทั้งนั้นเงินทั้งนั้น ตัวนี้ต้นกันเก่านะครับต้นมันปลา ต้นมันปลาเนี่ยมันปลา ดอกหอมๆ เดี๋ยวเรามาเข้ามาตรงนี้กัน ตัวนี้เป็นร่องรอยการ ทำระบบน้ำนะครับตรงนี้ นี่พยุง ดูพยุงสิต้นนี้ อลังการมากอลังการไหม อะ อลังการไหม อ่ะลองคิดถ้าเราปลูกต้นเดียว มันก็จะได้ต้นเนี้ย แต่เผอิญมันแตกมาสองของกิ่ง อุ้ย มันแตกมาสองกิ่งมันก็ได้สองกิ่งเท่ากัน สองกิ่ง ใหญ่เท่ากัน แต่เราเราได้คูณสองเราได้สอง แต่ถ้าปลูกถ้ามันออกมากิ่งเดียวก็จะได้เท่านี้แหละ แล้วตรงนี้ก็เป็นมันป่านะครับเนี่ยเนี่ยมันป่า ดูพยุงต้นนี้สะใจมาก สะใจมาก ใต้แขน นี่มันป่า ข้างล่างก็จะมี ปุ๋ยดูเถอะดูดูดูมหาศาลไหม โอ้ยดู บริจาคเลือดไป มหาศาล มาใช้เวลาไม่นาน ใช้เวลาไม่นาน ตรงนี้เคยเกิดเห็ดนะนี่เดี๋ยวมาดูดูซิมีเห็ดหรือเปล่า นี่ยางนา ยางนาไอ้นั่นต้นชาติต้นชาติ ต้นชาติ ดูดิดูปุ๋ยมหาศาล ปุ๋ยมหาศาลมาก ไม่เห็นเห็ด มีแต่ปลาลูกคอก เห็ดก็ฝั่งนู้นก็มี ดูหน่อไม้มีไหมอุ้ยหน่อไม้มี เดี๋ยวพามาเก็บหน่อไม้นี่หน่อไม้ แต่นี่ลำมันยาวไปต้องเอาสักประมาณสัก สามสิบสี่สิบเซน นี่มัน มันป่าเนี่ยมันนกเขาเรียกมันนก มันแซงมันนกอะไรเนี่ย เดี๋ยวมาดูมิราเคิลกันมิราเคิลมิราเคิลเป็นลูกหรือเปล่า เคยได้ยินคำว่ามิราเคิลไหมต้นมิราเคิล นี่ เหลืออยู่สองต้น เออมิราเคิล เป็นเขาเรียกอะไรนะต้นมหัศจรรย์ กินไปกินลงไปแล้วหวานทั้งป่า กินอะไรลงไปก็หวาน ตรงนี้เป็นโซนอีกโซนหนึ่งนะครับเป็นโซนล่าสุดที่ทำทำล่าสุดเลย ตรงนี้จะทำสวนเห็ด เนี่ยจะทำเป็นสวนเห็ด เห็ดป่าธรรมชาติ เนี่ยถ้าเรามีระบบนิเวศ ต้นสะแบงเนี่ยเขาเรียกต้นสะแบงมันปลิวมามันก็จะเกิด เกิดเองถ้าเราไม่ทำอะไรมันมันก็จะเติบโตของมันโดยโดยธรรมชาติของมันไป เนี่ยขาเดี๋ยวพามาขุดขานะ อันนี้พยุงไหหลำพยุงเวียดนาม นี่ร่องรอยการทาบกิ่งไม่สำเร็จ ก็ เดี๋ยวก็จะมีการ เขาเรียกอะไรนะ แต่โอ้ยเงาะดูเงาะสิ เงาะเงาะไม่ตายไม่ตายแต่ก็ไม่โต เออไม่ตายแต่ก็ไม่โต มะพร้าวได้อยู่ นี่ก็จะพยายามเขาเรียกว่าอะไรนะ เสริมรากเนี่ย เสริมรากให้มัน ให้มัน ตัวนี้มะม่วงมะม่วง มะม่วงสายพันธุ์สายพันธุ์น้ำดอกไม้ แล้วก็ต้นตอตรงนี้เป็นมะม่วงมะม่วงพื้นบ้าน ก็จะทำเล่นๆไป นี่กิ่งเดี๋ยวมาตอน หลายกิ่งเลยตัวนี้ตายแล้ว มามุดมา ดูมุมนี้สิ สวยมากเลย โอ้ตายไปเยอะเลย ต้นไหนตายก็ปล่อยมันตาย ต้นไหนรอดก็ปล่อยมันรอดไป ตัวนี้เป็น อ๋อไผ่ไผ่ไออะไรนะ ไผ่อะไรนะไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุงเนี่ย ไผ่กิมซุง ตะเคียน ตะเคียนสวยมาก มาเดินดีๆระวังถลาย เดินลงมา ก็ เนี่ยครับ นี่ก็เป็นเริ่มจะเป็น ดงเป็นป่าแล้ว ตัวนี้เหมือนเหมือนมันจะเอ็นหาแสง ไม่รู้ว่ากล้องชัดหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ มือกล้องเอาสัก ยี่สิบนาทีอ่ะถือ เดินตาม จริงๆจะมาตอนเล่นๆตรงนี้ ตอนเล่นๆมีต้นชาติ ต้นชาติต้นชาติ นี่ต้นสะเดาช้าง เดี๋ยวต่อไปก็จะมาเก็บกู้ สายยางออก ไม้แดง ต้นแดง โอ้ยระวัง ระวังระวัง เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันตรงโน้น ตอนนี้มะขามป้อม
ไม่รู้สิทำไหมนะ
นี่ มะขามป้อม ตรงนี้คงเอาออกไม่ได้แล้วมั้ง แต่ขุดได้อยู่แต่ว่า ถ้าออกก็คงจะเหนื่อยหนัก มะนาว มะนาวก็พอจะได้กินลูกอยู่มั้ง มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมเดี๋ยวต้องมาขุดออกแล้วแหละคิดว่า อันนี้มหาชนก ตัวนี้ไอ้นั่น มันเบอรี่แม่ช่อลูกยาว ดูดูยางนาดูยางนาต้นนี้ สวยมากเลย มาดูต้นตาล ต้นตาล เดี๋ยวเราจะมา ดูตรงนี้กัน ต้นตาลอีกต้นหนึ่ง ตะเคียน เดินไป นี้ไผ่ยังไม่ออก ไผ่ยังไม่ออกหน่อ สับปะรดยังเหลืออยู่ นนทรี ตัวนี้นนทรี ต้นนนทรี โอเค ส่องไปทางโน้น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาชมอีกด้านหนึ่งของสวนนะครับ ก็ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับสำหรับสายเกษตร สายป่านะครับ โอเคฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ